เอาสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกลางทางครับมื้อนี้ เดินทางลากรถไถฟอร์ดนะครับโอ้เพิ่นน่ะคือขับเรือเนาะบัด ฮะ ยังก็ หลุมหรือยังเว้ย โอ้รถพ่วงพี่น้องอยู่ทางหน้ารถพ่วง นี่ครับมื้อนี้เฮา ลากพี่ฟอร์ดมาซ่อมครับอำเภอสว่างวีระวงศ์ อาการยกหางซ่าใบมีดซ่าครับ งานกะบ่หลายปานใดแต่ว่ากะเร่งในจักหน่อยนะครับฝนมา ไผก็อยากเฮ็ดให้ปลูกมันนะครับ สร้างอยู่แถวบ้านก็มีดอกพี่น้องเพิ่นผัดติดงานกันหลายครับเพิ่นเลื่อนมื้อนั้นมื้อนี้อยู่กะโอ้โทษที่ครับมือไปถึก ต้อง เพิ่นกะ เลื่อนผมกะงานเร่งนะครับมันก็เลยทาบ่ได้พี่น้องก็เลยต้องจำใจมาหาสร้างอยู่อำเภอสว่างนะครับ ลากมาจากอำเภอเราเสือโกกครับ เดี๋ยวเอาไปเซ็กนะครับปั๊มแดงปั๊มขาวแล้วก็ปั๊ม พ่วงมาลัยพาวเวอร์นะครับ มัน หนักนะครับผมเอาเอารอบนี้เอาสุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยครับ หาเงินได้ก็ปัวเพิ่นได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเอามาเขียวงานกับวัยรุ่น ธรรมดาแล้วเนาะ ครับหอดแม่น้ำมูลครับตอนนี้ สะพานบัวทาบัวเทิง มากับสร้างเรียบจ่าเอกครับ รถ ลากพ่วงครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ลิกสุดใหญ่อีกพี่น้องเลย เจ้าของเก่ามันจะเปลี่ยนไว้สมัยไหนล่ะวานขีดตมครับเพชรเอเรอยู่ ก็สร้างเพิ่นว่าคันปัญหาลามไปปั๊มแดงบ่หลายก็คือสิบ่โดนครับแล้วว่ามื้อเดียวคือสิแล้วนะครับก็สิทาเฮ็ดเอาเลยนะครับทาเพิ่นเลยครับ เอาไปพบพ่อกันที่ร้านสร้างก่อนนะพี่น้องถ้าชมอาการนำกันมั้งครับว่าสิเบิดกี่บาทนะครับเฮ็ดรอบนี้คือสิจบอยู่แล้วครับ จบตลอดแล้วครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมา สิเบิดฮอดเงินในกระเป๋านะครับ <laughs> เอาไก่สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ เห็นแต่เฒ่าแก่หนุ่มเวทแดงนะครับแล้วว่าสร้างนี่เอามาเฮ็ดนี่จบนะครับ เพิ่นเป็นสร้างเก่าสุนหลีวลินนะครับผม ชื่อว่าสร้างโม่งบ่ครับ พี่น้องรถฟอร์ดอาจารย์รถฟอร์ดเขตอุบลคือสิจักเพิ่นอยู่นะครับ เรื่องปั๊มแดงปั๊มขาวปั๊มพวงมาลัยเพิ่นก็เฮ็ดดีเฮ็ดจบคือกันนะครับ สำหรับผมก็ แต่กี้ก็เคยเฮ็ดแต่กับสร้าง สร้างจอยนะครับรถไถคูโบต้าสร้างจอยกุดขบุญมาครับเพิ่นตัดท่อนให้ แต่ว่ารถฟอร์ดเพิ่นก็เฮ็ดเก่งอยู่ครับทั้งเทื่อเพิ่นบัดบ่ว่างพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นมักตึกแหว่าซั่นครับ ผมก็เลยต้องการด่วนๆในจักหน่อยก็เลยได้มาสว่างวีระวงศ์นะครับ บางคนก็ว่าคือมาไกลแท้นะครับ ไกลแต่ว่าชื่อเสียงเพิ่นโด่งดังเฮ็ดจบเฮ็ดดีนี่ผมก็อยากมาเฮ็ดให้มันแล้วไปเทื่อเดียวนะครับ นี่ครับข้างหน้านี่ ก็ฮอดแล้วพี่น้อง ตรงข้ามกับอำเภอสว่างวีระวงศ์บ่ครับ ตรงข้ามกับตัวอำเภอหรือโรงพยาบาลบ่ ประมาณนี้ละผมก็ขับขายขับขายอยู่เพราะว่าตะกี้มาเที่ยว พัทยาหน่อยก็เห็นอยู่ประจำนะครับรถไถใหญ่จอดอยู่หน้าร้านเพิ่นเต็มอยู่ครับ นี่ครับตรงข้ามน่าจะตรงข้ามกับตัวอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอ ไปอีก ไปอยู่เถื่อนตัวหนาพุ่น แดดแย่นะจักหน่อยเด้อพี่น้องลบ อันนี้แดดแน่นี่ดีโมเมนต์ร้านเราบ่นี่โมเมน เออนี่ดีนี่พี่น้องรถหกสี่ศูนย์
เลยตั้งอยู่เทือนกระเป๋า จะนั่งหนา
โอ้ ไปอยู่เถื่อนทางหน้าพี่น้องรถไถฟอร์ดจอดเต็มอยู่ครับ โทรหาเพิ่นแหละครับเมื่อวานนี่เฒ่าแก่ร่วมเปียแดงประสานงานให้นะครับเพิ่นก็ว่าเอามาเลยครับถ้าล่ามไปปั๊มแดงบ่หลายก็คือสิเลี้ยวแล้วครับงานด่วนงานเร็ว ลูกน้องเพิ่นบอกครับรับสายเมื่อวาน เอาไปชมกันเมืองพี่น้องไปรุ่นน้ำกันเมืองสิเบิดจักบาท รอบนี้ก็ มีแต่ระบบไฮดรอลิกแหละครับหลักๆเลยใบมีดสาหางสางานก็บ่เป็นตาเฮ็ดปานใดติล่ะครับ เอามาฮอดจอดถึงครับนี่ครับร้านเพิ่น โอ้หกสี่ศูนย์ คืองามแท้คันนี่ เพิ่นสิเทสมันก่อนพี่น้องพวงมาลัยกันอยากนักแน่ครับเราว่า กับ หางใบมีดแหละครับหลักๆระบบไฮดรอลิก พ่วงนี่ก็ดีได้พี่น้อง นี่ใบก็ดีครับใบหันมานี่ไกลๆไกลๆ ใหญ่แต่ว่าขั้นใบมีดเป็นของซีมที่เลย เด็กต่ำเลย รถไฟวะ งามทวะ มันสามสี่ผลบ่นี่ โอ้สิบแปดสี่สามสิบอยู่ดอกมันสูง อ่ะกำลังทำการแสดงพี่น้อง ลักๆแต่ก็ปั๊มแดงปั๊มปั๊มขาวบ่ครับเพิ่นว่า แล้วก็ control หางมันบ่ smooth นะครับเลยจัดกลไกกันใหม่ว่าซั่น รอเพิ่นมางเมืองไปซื้ออะไรนะครับ แมคโครแล้วก็เฮ็ด
บ่อยู่เว้ย ฮะ บ่อยู่ โอ้ใจที่เขาจับเลยป่ะ
เครื่องเครื่องเพิ่นก็รับจบเบิดนะครับ
อันเขาที่ล่ะ อันเขา เอาอ่ะ เออโอ้ อืม นำกันเมื่อ ตัวไหนเนี่ย
อ่ะล่าสุดครับ ปั๊มขาวครับผมต้องรื้อมันก่อนครับพอแล้วว่า ว่านี่เสียหายหลายบ่อนะครับ ปั๊มขาว ซี เอ็น เอช บ่ดีปานใดว่าซั่นครับ ปั๊มแดงเขาก็ตอนมาแล้วครับว่าซั่น ต้องเบิ่งระบบกลไกมันใหม่แล้วถอดไปแล้วครับ โอ้เราบ่ได้ใส่หลอกเลยตัวนี้ หนักเป็นหนักได้พี่น้องนี่ ปั๊มขาวลูกหนึ่งก็ว่ามันเป็นหมื่นพุ่นบ่ครับพี่น้อง อันน้อยๆท่อกีตาร์ก็จะมันแพงเนาะ เข้าไปไหวตัวนี้
คุณเคียง
ขึ้นเคียงว่าซั่นครับ น้ำมันไฮดรอลิกก็มีเศษเหล็กแน่นะครับตามอายุการใช้งานของรถ พี ที โอ เขาก็แปลงมาครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่ดอกพี่น้องบ่สำคัญปานใดตอนนั้นสำคัญแน่แต่ระบบหางใบมีดนี่แหละครับ คือขนาดเก่าหาผมยังบ่เคยเอ้ยเคยใส่จักเทื่อพี่น้องแต่เป็นรถมา เนี่ยมันบ่ได้ไปหาปั่นหน้าตัดหญ้าคือปักไดเพิ่นนะครับ ครับปั๊มแดงที่มีสากปั๊มแดงมันถอดไปแล้ว ขึ้นเคียงมานะบาน อันนี้ก็รถหลวงบ่ครับเพิ่นว่า จอดแต่สมัยได้แล้วพี่น้อง ห้าพันหกแปดว่าซั่น ตกสูบมันสมัยใหญ่แท้เนาะ
นั่นมันถูกรถเนาะ
เธอรถหน่อยซ้ำกำปั่นนี่
อืม
อุ้ย อู้ยวานขี้ตมครับ
อืม
<laughs> สงสัยสิได้เปลี่ยนใหม่อีกน้ำมันไฮดรอลิกเนาะ
สิบสี่หรือสิบสาม สิบสามบ่ สิบสี่สิบสาม
ต้องเยี่ยม
แม่นหัวหมู สิบสี่สิบสามสิบเก้าเด้อเว้ย
โอ้เครื่องตัดหญ้า เขาบ่ขายบ่พ่อ ฮะ <laughs> ถือไปใส่ มันคือถามตัดดีแต่คน อือหือ ใหญ่ดีครับพี่น้อง ลูกยางม่วนนี่น่าสิได้เปลี่ยนบ่ครับเพิ่นว่า เปลี่ยนลูกยางปั๊มแดง ปั๊มแดงปั๊มขาวนอนเฮียงกันอองซอง
กองก็สิบ่ตันอีกบ่
หือ
บ่ดีมีแต่เศษ
มีแต่หยังเกาะ
มีแต่เศษเหล็กเศษ
อยู่ไส ธรรมดาแหล้วรถเก่าเนาะ
ว่ามันเฮ็ดให้มันดันกัน มันบ่ถอดเฟือง พี ที โอ ออก
ใส่ก็บ่
มันบ่ถอดเฟือง พี ที โอ ออกมันดันกันจังว่า ล็อกไว้
ปั๊มขาวน่ะบ่ครับ
แม่น
โอ้
เขาอุดแป๊บมันได้ไปบีบบีบแป๊บมันอุดแล้วบ่ไขอันนั้นออกนะ
ถอดออกได้ได้อยู่บ่บ่
ถอดตัวนั้นเอาไว้ที่เก่ามันมันต้องถอดอยู่ปั๊บ
โอ้
ถอดเฟืองอยู่ปั๊บ เออเดี๋ยวน้ำแข็งมาใส่เย็นก่อนก่อน
คืออยู่ กินน้ำบ่สวงมันบ่เย็น
นั่งเรียนมีอะไรได้ครับเรื่องผม
ครับผม
เขาทายถ้ำอยู่
ทายทำจะคลิปกันว่าเพราะอะไร ค่าน้ำมันให้เราอีก
เรื่องเนี่ย เรื่องเรื่องพยปีว่า มาวิจัยเห็นไหมเป็นยังไง
แต่ว่าผมมาเนี่ยแล้วคือผมมาเหรียญนำแนวซะ
เพื่อนว่าบุญบาทไปด้วยกัน
โอ้ได้ยินแต่เพิ่น ถ่ายลงเฟซไปว่านะครับเต้นอยู่หน้าห้าน ฟ้าปีเขตสว่างวีระวงศ์ครับหกพันสิบรุ่นสามกับเก้าห้าเพิ่น เม่นกับเราประจำครับในเฟซ นี่ก็ร้านประจำเรามาเฮ็ดคือกันนะครับ อู่ดังเมืองสว่าง ซ่อมรถไถฟอร์ดนะครับ โอ้พี่น้องทางหลังก็เต็มอยู่ครับ ถึงพานถึงรถ ข้างหน้าก็แนนเอียดครับรถแมคโครก็มี
เฮ็ดเนี่ย
เอารอติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง สิเป็นจังไดอาการ เบิดหลายปานใด ฝากชมกันมั้งครับ